หลวงพ่อคราวที่แล้วผมมายังไม่มีองค์นี้เลย
เออ
องค์ที่ยกขาครับ
ใช่
องค์นี้คือได้มาจากไหนครับ
องค์นี้ก็ไม่รู้เขาบนบานยังไงหลวงพ่อก็ไม่ได้ถามเขาก็เลยมารับเป็นเจ้าภาพให้แพงนะเกือบ3 ล้านนะ
โอ้โห
องค์ที่ยกขาเดียว
ครับ
คนเราเนาะมันเหมือนหลวงพ่อพูดนะการให้กำลังใจมันดีที่สุด
ครับ
เขามาบนแล้วมันกราบมันสำเร็จพอสำเร็จแล้วเขาก็เลยจะทำ
องค์นี้เขาเชื่อว่าแตกต่างจากองค์อื่นยังไงไหมครับ
หลวงพ่อไม่กล้าบอกกลัวมันผิดพลาด
เห็นได้ยืนแบบนี้
ท่านสบายแล้วท่านเลยยืนอีกขาหนึ่งเนาะ เอาง่ายๆท่านมีความสุขแล้วล่ะ
ครับ
เวลาคนขอพรก็ไปขอตรงที่ท่านยกขึ้น
อ๋อใช่ครับเหมือนปางไล่ลำเนอะเหมือนหมอกับเก่งอยู่ครับ
แทนที่เพิ่นจะแสดงอาวุธที่จะฆ่าเพิ่นก็แสดงอาวุธถือไว้ถือว่าพอทุกอย่างแล้วอันนี้หลวงตามความคิดหลวงพ่อนะ
ครับ เก่งครับที่นี่เขามีเคล็ดลับในการขอครับผม
ครับ
เขาให้เราขึ้นไปนะฮะแล้วก็เอาศีรษะเรานะไว้ใต้เท้าท่านปึ๊บแล้วก็ยกมืออย่างนี้ครับ
อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับขอเลยนี่แหละ
อ๋อเรื่องเหลือเชื่อนะครับของท้าวเวสเนาะจะมีเรื่องหนึ่ง13 ปีไม่มีลูก ทำทุกอย่าง ถึงว่าทำกิฟต์แล้วก็ไปหาหมอปรึกษาแพทย์นะครับเสียเงินเป็นหมื่น ไม่มีมาขอท้าวเวสใช้ระยะเวลา1 เดือน กลับมาอีกทีคือท้อง4 เดือน มาให้ปู่เวสรับรู้ว่าอ๋อสิ่งที่ขอได้แล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะมี ผู้ป่วยติดเตียง3 ปีเต็มๆนะครับลุกไม่ได้ คือนอนติดเตียง นั่งวีลแชร์มาขอท้าวเวสแค่2 เดือน สามารถลุกขึ้นได้แต่ก็ยังใช้ไม้เท้านะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ว่า ไม่น่า เป็นไปได้เนาะแล้วก่อนหน้านั้นเลยอะที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทำเพจท้าวเวส เรื่องเหลือเชื่อของปู่เวสเนี่ยคือมีคนเสียชีวิตไป2 วันคือชีพจรไม่มีแล้วรับรองแล้ว จากทางแพทย์แล้วว่าเสียชีวิตจริงๆ ท้าวเวสเนี่ยได้ไปเข้าฝัน บอกว่าให้กลับบ้าน แล้วแกก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆนี่คือเรื่องจริง